ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ สวัสดีสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อ Hey guys, welcome to my channel Asian Mama U S A. Always welcome you. Come on, come on, come join me today. I'm having some chicken feet salads and I put some little bit papayas and some noodles in there. I got some lettuce, asparagus, okra and some green leaves lettuce. So come on, come join me. Just like always, I'm home now, so no work. We all out of work. มาจ้ามามื้อนี้มากินตำตีนไก่นะจ๊ะใส่บักหุ่งหน่อยนึง ใส่ข้าวปุ้นหน่อยนึง แล้วก็มี radish อ่าผักกาดนะจ๊ะบ่แม่นผักกาด <laughs> บ่ผิดจ้ะสลัด <laughs> แล้วก็อันอันหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็กระเจี๊ยบนะจ๊ะมื้อนี้บ่มีผักหลาย เน้นตีนจ้ะอยากกินตำตีน มาจ้ะมาเผ็ดคือเก่าจ้ะ Spicy as always, you guys. So come on, come join me. ก็ก่อนพี่ดาจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ดาในเด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อเนาะสิบ่ได้พลาดอ่าคลิปต่อไปของพี่ดานะจ๊ะเนาะก็มาจ้ามากินกันบ่เว้าหลาย หิวบ่หยังดอกหิวซุมื้ออืมอันนี้มาใส่มาใส่กระดูกจ้ะแซ่บนัวค่ะจ้ะเผ็ดคือเก่าจ้ะช่วงนี้กินหน่อไม้ฝรั่งหลายอย่าว่ากันเด้อจ้ะผักตามฤดูกาลอันใดหลายก็อันใดเขาเจ้าขายหลายเราก็ได้กินหลายตีนไก่อะครึ่งโลจ้ะ ใส่ มะกอกไปน้อยหนึ่ง ข้าวปุ้นไปน้อยหนึ่ง ก่อนกินพี่รักอะล้างมือเรียบร้อยจ้ะ ล้างอย่างดี ให้สะอาด เพราะเราต้องใส่มือเนาะ ใส่ส้อมก็บ่ไหว มื้อนี้อากาศข้างนอกดีดีจ้ะ กินบ่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ คนบ่มักกะ <coughs> ไปเบิ่งคลิปมักเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่า กินตีนมันก็ต้องกินกันจั่งซี้เนาะ ไผบ่มักก็เลื่อนผ่านจ้ะ อืมแต่มื้อนี้ต้มบ่ค่อยเปื่อยปานใดจ้ะต้มอยากแบบว่า อยากแห้งอยากแห้งนำ เบิ่งสีน้ำเอาจ้ะเผ็ดบ่ มาปากบ่เว้านะจ้ะมื้อนี้ <laughs> อืม พี่ดาสิมีเรื่องมาเล่าให้ฟังมื้อนี้ ตื่นขึ้นมา สิไปออกไปตรวจแมวนะจ๊ะ ไปไปเอ่อเช็คจดหมายบ่รู้ไผจ้ะมาโยนอัน roll toilet paper เต็มหน้าบ้าน หน้าบ้านพี่ดา <laughs> อึดเวียกเฮ็ดไง เขาเจ้าบ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็เก็บ เขามาใส่ถุงมือ เขามาใส่ถุงมือ เขามาใส่นี่แล้วก็ออกไปเก็บขำจ้ะที่แรกศูนย์อยู่แล้วก็ขำคน <coughs> คนมันอยู่บ้านบ่มีเวียกเนาะ ก็หาแนวเฮ็ด I went out and checked mail today. Someone toilet paper in my yard. <laughs> Everywhere. At first I was mad. Then I realized, well, people don't have anything to do, you know, they get bored. Everybody was fight over the toilet paper, and they come throwing away, waste it. อีกเรื่องหนึ่งเด้อจ้า การที่พี่ดาเว้าภาษาอังกฤษบ่แม่นว่าพี่ดาว่าพี่ดาเก่ง พี่ดาบ่เก่งจ้ะ พี่ดาก็งูๆปลาๆเพราะว่าพอเว้ากับพอสนทนากับคนได้ แต่ที่เว้าที่บอกเนี่ยเพราะว่า พี่ดาอยู่อเมริกา หมู่พี่ดาเป็นฝรั่งก็หลาย เขาเจ้าก็อยากรู้คือกันว่าเรากินหยังแม่นบ่ล่ะจ้าจั่งอาหารอีสานเราถ้ามันแซ่บเราก็อยากบอกเพิ่นว่ามันแซ่บแล้วเราอยากอยากบอกเพิ่นว่ามันเป็นหยังแม่นบ่ล่ะจ้าเราเอาหยังเฮ็ด บางคนก็เข้ามาว่าจั่งซี้นะจ๊ะก็บ่อยากให้คิดไปในทางที่อันนี้นะจ๊ะถ้าบ่มักก็มีคนอื่นมีมีแบบว่าเพื่อนเพื่อนหลายคนจ้ะเขาเจ้าเฮ็ดนี่คือกันเนาะ ก็อยากให้เข้าใจ อีกอย่างหนึ่งคือ YouTube บ่แม่นแต่บ่แม่นแต่ชาติเดียวเบิ่งจ้ะคือแบบว่าทั่วโลก ทั่วโลกเขาเบิ่งเราก็อยากสื่อสารว่าเออถ้าอาหารเราแซ่บเราก็อยากให้เขารู้จักแม่นบ่ล่ะจ้ะก็ถ้าผู้ใดบ่มักที่ว่าพี่ดานี่ก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อก็ผ่านไปเนาะเพราะว่าพี่ดาเว้าภาษาอังกฤษก็เว้านิดเดียวเองก็บ่ได้เว้าแบบว่าบ่ได้เว้าเบิดเบิดเทปจั่งซี้นะจ้ะเว้าเทปปานว่าสมัยแต่กี้ <laughs> เขารู้เบิดว่าพี่ดาเกิดสมัยใด <laughs> เทปซ้อนว่าอ่าอย่างประเทศเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินเดียหยังซี้เขาเจ้าก็มาเบิ่งนะจ้ะเขาจะหมู่พี่ดาใน YouTube ก็มีอืมพี่ดาก็ตอบไปแล้วพี่ดาก็เว้าไปแล้ว <laughs> จ้ะเนาะก็คันเพิ่นเบิ่งก็ให้เพิ่นเข้าใจแหน่เด้อก็บ่ได้ว่าจ้ะก็แค่พี่ดาก็อยากบอกอยากบอกให้ความคิดเราเนาะได้แหนจ้ะพี่ดาพี่ดานั่งติดหน้าต่างเสียงมันก็เข้ามา เสียงรถผู้ใดบ่นี่จ้ะช่วงนี้คน <coughs> จี้ปล้นกันก็หลายลักขโมยกันก็หลาย บางคนก็เพื่อชีวิตอยู่รอดนะจ๊ะ แต่บางคนก็แบบว่าถือโอกาสที่คนเขามีวิกฤตนะเฮ็ดแบบว่าถือโอกาสหาหาอิหยังก็หานี่ให้เจ้าของเอง ตำนัวจ้ะ เสียงดังหน่อยนึงนะจ๊ะคันได้ยินลูกชายเล่นเกมจั่งซี้ล่ะจ้ะคันเล่นเกมก็เสียงดัง My son's playing game. He's being loud. <laughs> มือแทะกระดูกจ้ะมื้อนี้ ช่วงนี้หลาย แล้วก็ขายถูกนำจ้ะ ปกติขายแพง ยี่สิบสามนาทีเลยจ้ะ มันจิโหลดให้พี่ดาวอ่ะ แซ่บนัว เดี๋ยวพี่ดาจะกินต่ออยู่จ้ะ กินให้เบิด แต่ว่า มันยี่สิบกว่านาทีแหละ แต่มันสิบ่โหลดให้พี่ดาเนาะ The video is too long, guys. I'm gonna eat some more, but I have to let you guys go. ขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจพี่ดาเสมอมานะจ๊ะเด้อก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะพี่ดาก็ขอสุขุสุขคนมีความสุขสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าไข้ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะเฮาพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ I will see you guys next time. Be good, guys, and take care all you guys and your families. Take care. I'll see you. Bye bye.